ต่อไปนี้เป็นข้อความจากประธานาธิบดีโจ ไบเดนของสหรัฐที่ประกาศว่าเขาขอถอนตัวจากการสมัครรับเลือกตั้งในเดือนพฤศจิกายน ถึงเพื่อนชาวอเมริกันของผม ตลอดสามปีครึ่งที่ผ่านมาเรามีความก้าวหน้าอย่างมากในฐานะประเทศชาติ ปัจจุบันอเมริกามีเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก เราได้ลงทุนครั้งประวัติศาสตร์ในการสร้างประเทศของเราขึ้นใหม่ ในการลดต้นทุนยาสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องสั่งโดยแพทย์ และในการขยายการดูแลสุขภาพที่ราคาไม่แพงให้กับชาวอเมริกันจำนวนมากเป็นประวัติการณ์ เราได้ให้การดูแลที่จำเป็นอย่างยิ่งแก่ทหารผ่านศึกนับล้านคนที่สัมผัสกับสารพิษ ประสบความสำเร็จกับกฎหมายความปลอดภัยจากอาวุธปืนฉบับแรกในรอบ สามสิบ ปี แต่งตั้งหญิงชาวแอฟริกันอเมริกันคนแรกให้ดำรงตำแหน่งอันทรงเกียรติในศาลสูงสุด รวมทั้งเดินหน้ากฎหมายด้านสภาพอากาศที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์โลก ซึ่งอเมริกาไม่เคยอยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่าในการเป็นผู้นำมากกว่าที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้ ผมรู้ว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย หากปราศจากพวกคุณชาวอเมริกัน เราเอาชนะโรคระบาดใหญ่ครั้งหนึ่งในรอบศตวรรษและวิกฤตเศรษฐกิจที่เลวร้ายที่สุดนับตั้งแต่เกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ เราได้ปกป้องและรักษาประชาธิปไตยของเรา รวมทั้งได้ฟื้นฟูและเสริมสร้างพันธมิตรของเราทั่วโลก ถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งในชีวิตของผมที่ได้ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีของพวกคุณ และแม้ว่าผมตั้งใจที่จะแสวงหาชัยชนะอีกครั้งจากการเลือกตั้งใหม่ แต่ผมเชื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์สูงสุดมากกว่าสำหรับพรรคและประเทศชาติของผม ผมจึงตัดสินใจที่จะยืนหยัดและมุ่งความสนใจไปที่การปฏิบัติหน้าที่ในฐานะประธานาธิบดีไปตลอดวาระที่เหลืออยู่ ผมคงจะได้พูดคุยอย่างละเอียดกับพวกคุณทุกคนอย่างเป็นทางการในปลายสัปดาห์ เกี่ยวกับการตัดสินใจที่เกิดขึ้นนี้ สำหรับตอนนี้ผมขอแสดงความขอบคุณอย่างสุดซึ้งต่อทุกคนที่ทำงานหนักเพื่อให้ผมได้รับเลือกอีกครั้ง ผมอยากจะขอบคุณรองประธานาธิบดีกมลา แฮร์ริสที่เป็นเพื่อนร่วมงานที่พิเศษในทุกๆภารกิจ และผมขอแสดงความขอบคุณจากใจจริงต่อชาวอเมริกันสำหรับความศรัทธาและความไว้วางใจที่คุณมีต่อผม วันนี้ผมเชื่ออยู่อย่างหนึ่งมาเสมอว่าไม่มีอะไรที่อเมริกาทำไม่ได้เมื่อเราทำมันด้วยกัน เราแค่ต้องจำไว้ว่าเราคือสหรัฐอเมริกา